พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง และได้กล่าวต้อนรับทหารใหม่เข้าสู่หน่วยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการค่ะพร้อมทั้งได้กล่าวให้ทหารใหม่มีความรู้สึกภาคภูมิใจและมีความเสียสละในการรับใช้ชาติรู้สึกอบอุ่นใจในครอบครัวทหารและเป็นการคลายความวิตกกังวลในการเข้ามาเป็นทหารใหม่ซึ่งเป็นน้องใหม่ในรั้วกรมกองของกองพลทหารราบที่ห้าและขอให้ตั้งใจรับการฝึกปฏิบัติตามคำสั่งและคำแนะนำของผู้ฝึกอย่างเคร่งครัด พร้อมขอฝากให้ผู้ฝึกครูฝึกและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกนายได้เสียสละทุ่มเทความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดวิชาความรู้และชีวิตความเป็นทหารให้กับน้องๆทหารใหม่อย่างเต็มที่และเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาความเอื้ออาทรอย่างจริงใจด้วยค่ะโอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจน้องทหารใหม่พร้อมกับร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับน้องทหารใหม่อย่างเป็นกันเองด้วยเพื่อให้น้องๆได้สบายใจคลายความกังวลในการเข้ารับการฝึกที่มีผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นให้ความสำคัญและเป็นห่วงเอาใจใส่เป็นอย่างดีตลอดจนได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่ด้วยค่ะ